สวัสดีค่ะ Hi, my name's Rosie and this is
สวัสดีครับ Tiff
and you're watching your favorite show, News Beeps.
News Beeps
โอ้เหนื่อยพักนี้
ทำไมอ่ะ
ถ่ายบ่อยมาก
โอ้
ช่วงนี้แบบชอบถ่าย
ถ่ายบ่อยอย่างนี้แปลว่า food poisoning อาหารเป็นพิษหรือไม่ก็
ใช่ อื ม
diarrhea ท้องเสีย
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ นี่ดูสิหวังไม่ได้
ทำไมจะวางไม่ได้อ่ะ
ก็ต้องหยิบขึ้นมาถ่าย ถ่ายจนเมมเต็มแล้วแบบ
อ๋อ คือถ่ายบ่อยคือถ่ายรูป
อ่า ใช่ อ่า
ไม่ได้ถ่ายท้องเสีย
อ่าแสดงว่าเทปเข้าใจผิด
อ่า ผมโดนเล่นแล้ว
อ่าแล้ว
อืม
สวยไหมมือถือใหม่
ไหนขอดูถือมือหน่อย
ไม่ใช่ถือมือเทป
หัวเราะกับมุกถามจริงหัวเราะกับมุกนี้จริงเหรอเนี่ย
<laughs> ไม่ได้อันนี้แบบแกล้งหัวเราะ
เฮ้ยแต่จริงๆไม่ต้องแกล้งเราหัวเราะจริงๆก็ได้เพราะการหัวเราะเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะรู้เปล่า
ไม่รู้
อ่ะเอาถือมือคืนไป
<laughs>
ถ้าอย่างนั้น
อ่า
ข่าวนี้ที่พี่ทิพย์จะพาไปดูจะพาทุกคนไปรู้ว่าการหัวเราะมันดียังไงครับ
อืมอยากรู้
ไปดูข่าวดีกว่า
ได้
สำหรับข่าวนี้ครับการหัวเราะดียังไงนี่เลย Laughter really is the best medicine เสียงหัวเราะเนี่ยเป็นยาที่ดีที่สุดจริงๆเลย
อืม
อ่านข่าวหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่ต้องให้ส่งให้แล้วอ่านเอง
<laughs> ไม่ต้อง
อ่านเองก่อนมาตลอดเลย
So this article is about how Siriraj Piyamaharat Karun Hospital has teamed up with Kai Huaro to create a book to teach people about health in a fun and entertaining way.
ข่าวนี้ครับก็เกี่ยวกับการที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณครับร่วมมือกับไหหัวเราะในการจัดทำหนังสือเพื่อที่จะให้ผู้คนนะครับ
อืม
ได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอย่างสนุกสนานด้วยกับเสียงหัวเราะนั่นเองนะฮะ
จากข่าวนี้มีหลายคำที่น่าสนใจ แต่วันนี้เราจะเริ่มด้วยคำว่า handy
Handy
ซึ่งคำว่า handy เป็น adjective เป็นคำคุณศัพท์ที่แปลว่ามีประโยชน์
คำว่า hands แปลว่ามือ
อ่า
พอเติม y ข้างหลังตัวเดียวแปลว่ามีประโยชน์เลย
อืม ใช่แล้วค่ะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นได้ครับโกโรซี่
<laughs> ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ
หรือว่านี่นะให้เดานะ
<laughs> อ่า
อาจจะเป็นเพราะมือเนี่ยมีประโยชน์
อืม
มือเนี่ยใช้จับอะไรก็ได้ใช้ช่วยคนก็ได้
อืม
ใช้จับของกินก็ได้
อันนั้นเป็นไปได้อืม
เหมือนเวลาแบบ Can you give me a hand
อ่า
คุณสามารถช่วยเหลือฉันได้ไหมมือมีประโยชน์อ่ะ
ใช่แน่นอน
มันกลายเป็น handy มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ขึ้นมา
ถูกต้อง
อันนี้เดาเอานะลองไปหาดูว่าจริงหรือเปล่า
I think it's probably true. I think it's a good guess.
อ๋อ ใช่ใช่ไหมอันนี้
Okay, so the example sentence with the word handy is this handy book is full of interesting facts.
หนังสือที่มีประโยชน์เล่มนี้เนี่ยเต็มไปด้วยข้อมูลที่แบบน่าสนใจมากเลย
ถูกต้องค่ะโรซี่เพิ่งคิดออกจริงๆแล้วมีอีกความหมายของคำว่า handy
แปลว่าอะไรครับ
นั่นก็คือใกล้มือ โอเค
อ๋อแบบอยู่ใกล้มืออะไรอย่างนี้มันสะดวกในการหยิบ
ถูกต้องค่ะ
อ่า
คำต่อไปเรามีคำว่า digital age ซึ่งคำว่า digital เราต้องออกเสียงว่า digital ไม่ใช่ digital ถ้าเป็นเหมือนสำเนียงไทยก็จะเป็นเหมือน
ดิจิตอล ซึ่งจริงๆออกเสียงว่าดิจิทัล
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ซึ่งคำว่า age โอเค ไม่ได้แปลว่าอายุ แต่แปลว่ายุคหรือสมัย
อืม
หมายถึงว่าคำว่า digital age ก็แปลว่ายุคดิจิทัล So the example sentence with the word digital age is since we are now living in the digital age, this book can be accessed as an e-book.
ก็คือเนื่องจากตอนนี้นะครับเป็นยุคแห่งดิจิตอลแล้วเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะมีให้อ่านแบบอีบุ๊กได้ด้วย
Okay, moving on to the next word, and that is easy to digest. Okay, คำว่า
อืม
easy แปลว่าง่าย ส่วนคำว่า digest แปลว่าย่อยหรือย่อยอาหาร
อืม
ส่วนคำว่า easy to digest ก็จะแปลว่าย่อยได้ง่าย หรือแบบประมาณว่าเราเข้าใจได้ง่าย
อ่า ใช่จริงๆแล้วเนี่ยนี่เป็นสำนวนนะครับโดยที่ย่อยอันนี้ไม่ใช่ย่อยอาหารหรือย่อยสลายแต่เป็นการย่อยข้อมูลความรู้เข้าไปในหัวเรานั่นเอง
ใช่ ใช่ไม่ได้หมายความว่าเรากินหนังสือ
ถูกต้อง <laughs> โอ้ยทำอย่างนั้นได้ผมทำไปนานแล้ว
เพราะเรากินหนังสือไม่ได้ <laughs> Okay, so let me give an example sentence with the word easy to digest. The book has been designed so that it is easy to digest by different groups of readers.
ก็คือหนังสือเล่มนี้ครับได้รับการออกแบบมาให้เข้ากับคนหลายๆกลุ่มเพื่อที่จะได้รับการย่อยง่ายๆครับ
อืม
ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่หรือว่า
อืม
จะมีความคิดแบบไหนการอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันจะย่อยง่ายเพราะเขาดีไซน์มันแล้ว
ถูกต้องค่ะ ใช่ ต่อไปเรามีคำว่า manner คำว่า manner แปลว่าลักษณะหรือประเภทหรือวิธีการ
อืม
It actually has a very similar meaning to the word way or fashion.
ซึ่งจริงในประโยคนี้เนี่ย manner ถูกใช้แบบไหนครับ
Okay, so let me give an example sentence so it's 100% clear.
โอเค sure
The book is organized in a clear manner.
หนังสือเล่มนี้ครับมีการจัดระเบียบเนื้อหาอย่างชัดเจน อืม
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งคำว่า manner เนี่ยนอกจากวิถีทางหรืออะไรพวกนี้เนี่ยยังแปลว่ามารยาทได้ด้วย
ถูกต้องแต่ถ้ามันแปลว่ามารยาทอันนั้นเราต้องเติม
อ่า
s ลงท้าย
อื ม
Okay, and the last word for today, and that is the word hilarious.
อืม
The word hilarious means very funny.
คำนี้เนี่ยหมายถึงแบบโอ้โหมันสนุกสุดๆมันฮาสุดๆไปเลย
ใช่
ประมาณนั้น
Okay, so the example sentence is, the book intends to both educate and entertain with hilarious jokes.
หนังสือเล่มนี้ครับมีวัตถุประสงค์ที่จะให้ความรู้ด้วยกับความสนุกเฮฮานั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นนะอย่าลืมนะครับการหัวเราะเป็นสิ่งที่ดีนะฮะแล้วก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยลองไปหาอ่านกันดูนะครับว่าการที่เราจะรับความรู้ที่เกี่ยวกับสุขภาพบวกกับเราได้หัวเราะไปด้วยเนี่ยมันจะมีเนื้อหาดีขนาดไหนนะครับแล้วตอนนี้ครับก็ไปพักสมองบ้างไปชมอะไรแบบบันเทิงใจกับมาดามมดครับในช่วงมาดู
ใช่ Madhu Madame.
มาดาม Let's go.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเขียดผู้มีแขก
แขกผู้มีเกียรติ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่ช่วง Ma Doo Madame สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอขอบโต๊ะทุกท่าน
ขอบคุณ เล่นไปแล้วอันเนี้ย
อะไรเล่นไปแล้วอะไรครั้งที่แล้วเล่นขอบเตียงเหอะฮะคือไปฟังเพลงเพลงหนึ่งแล้วรู้สึกว่าอยากเป็นเจ้าสาวมากเลย อยากรู้ใช่ไหมคะว่าเพลงอะไรไปฟังกันเลยค่ะ
และยิ่งนานเท่าไรยิ่งรู้สึกยิ่งผูกพันเหลือเกินยิ่งรู้ใจ ยิ่งรักกันยิ่งกว่าเคยใจที่เรามีนั้นไม่เคยเปลี่ยนเลย
ฟังแล้วอยากร้องเป็นภาษาอังกฤษมากเลยเนี่ย งั้นขอใหม่เลยค่ะ The more I stay with you, the more I feel about with you, the more I know you, the more I love you. Our love we have will never change. และสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเวลาที่เราจะบอกว่ายิ่งจุดๆๆเท่าไหร่ ก็ยิ่งจุดๆๆเท่านั้น เราจะใช้โครงสร้างแบบนี้ค่ะ และจากโครงสร้างที่ขึ้นมาด้านล่างนี้นะคะมดจะยกตัวอย่างประโยคให้ฟังสักหนึ่งประโยคค่ะ The closer I am to you, the more I want to reveal how I feel. ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไรยิ่งอยากจะเผยใจ เฮ้ย คนละเพลงแล้ว ไปก่อนดีกว่า สำหรับวันนี้หมดเวลาของ News Beeps แล้วพบกันได้ใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
คำว่า handy แปลว่ามีประโยชน์
ส่วนจะบอกว่าผมโสดเนี่ยให้บอกว่า I'm single
<laughs> You're single. I'm not single.
คือจะขิงว่างั้น